สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องปิดบัญชีภาษีซื้อภาษีขาย เมื่อเข้ามาในหน้าโปรแกรมแล้วนะคะ ให้เรากดไปที่ระบบบัญชีและสินทรัพย์ค่ะ ให้เราดูที่รายงานภาษีนะคะ เลื่อนลงไปค่ะ ให้เรากดเข้าไปที่ภาษีซื้อก่อนนะคะ ให้เราเปลี่ยนการเลือกช่วงวันที่หรือช่วงเดือนนะคะ เปลี่ยนเป็นแบบเดือนค่ะ แล้วก็ให้เราเลือกเดือนที่ต้องการค่ะ เลือกเป็นแบบไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ กดร้องขอที่มุมขวาบนค่ะ กด Yes ค่ะ ร้องขอรายงานสำเร็จ รอสักครู่นะคะ ได้รับรายงานภาษีซื้อ กดตกลงค่ะ พอกดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นรายงานภาษีซื้อ มีอยู่สองรายการค่ะ ซึ่งภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ มีอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบสองจุดสามหก บาทค่ะ กลับมาที่หน้าโปรแกรม กดออกค่ะ กดกลับไปค่ะ กดที่ภาษีขายค่ะ ให้เราเปลี่ยนเป็นเดือนนะคะ แล้วก็เลือกเดือนที่เราต้องการค่ะ รับเป็นแบบ พี ดี เอฟ นะคะ กดร้องขอค่ะ กด Yes ร้องขอรายงานสำเร็จ รอสักครู่นะคะ ได้รับรายงานภาษีขาย กดตกลงค่ะ เราก็จะได้รับรายงานภาษีขายนะคะ ภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ บาทค่ะ กดกลับไปที่โปรแกรมค่ะ กดออกค่ะ ให้เรากลับไปหน้าสินทรัพย์และหน้าบัญชีและสินทรัพย์ค่ะ ให้เราเลือกที่รายการปิดบัญชีค่ะ กดเข้าไปค่ะ พอเรากดเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราเลือกเดือนที่ต้องการค่ะ แล้วใส่คำอธิบายการบันทึกบัญชีค่ะ ปิดภาษีซื้อ ภาษีขาย เดือนมกราคมสองพันยี่สิบห้า เราจะเดบิตภาษีขายค่ะ ให้เรากดค้นหานะคะ กดเลือกค่ะ ซึ่งจำนวนที่เราต้องเดบิตก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ บาทค่ะ ต่อไปนะคะเราจะเครดิตภาษีซื้อค่ะ กดเลือกค่ะ เครดิตอยู่ที่จำนวน เก้าร้อยแปดสิบหกจุดสามหก บาทค่ะ ต่อไปเราก็จะเครดิตลูกหนี้สรรพากรนะคะ เนื่องจากภาษีซื้อน้อยกว่าภาษีขายค่ะ เราต้องเครดิตอยู่ที่จำนวน สี่ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหกสี่ บาทค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดบันทึกค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดเข้าไปที่บันทึกรายการรายวันค่ะ จะเห็นว่าจะมีปิดบัญชีภาษีซื้อภาษีขายค่ะ ขอจบคลิปปิดภาษีซื้อภาษีขายไว้เพียงเท่านี้ค่ะ